พสกนิกรชาวไทยทั่วประเทศร้อยใจทำบุญตักบาตรและจิตอาสาทำความดี เนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2562 เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายเจริญฤทธิ์ สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานนำข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน นักเรียนนักศึกษา ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 57 รูป ที่จังหวัดมุกดาหาร คณะจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร. และข้าราชการ พ่อค้า ประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมกันปรับภูมิทัศน์ ทำความสะอาดถนนสะพาน และชุมชนต่างๆ กันคึกคัก ที่จังหวัดตรัง นายลือชัย เจริญทรัพย์ ผู้ว่าราชการจังหวัด นำข้าราชการ พ่อค้ารัฐวิสาหกิจ ประชาชนทุกชุมชน จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย บูชาต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในส่วนของกรุงเทพมหานคร พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และพลตำรวจเอกอัศวิน ขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นำข้าราชการและประชาชน ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่ท้องสนามหลวง น้อมถวายความจงรักภักดี